สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับลุงโอ๊ตพาดูบ้านอีกแล้ว วันนี้ก็ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่เราไม่ได้อัปเดตมาเกือบ 2 เดือนแล้ว ทีนี้เราจะมาดูความคืบหน้าของเราที่มีการก่อสร้างประมาณเกือบ 70% แล้วนะครับ อันนี้จะมาดูโซนหน้าบ้านที่เราเพิ่มเติมตอนแรก ที่เราทำเลย เดี๋ยวตากล้องเถิบไปก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องตามติดขนาดนั้น ส่วนแรกที่เราแก้ไขเพิ่มเติมก็มีการ ทาสีรองพื้นขาวไว้ แล้วก็ เนื่องจาก ไม้ฝาเชอร่าที่เราติดไว้ตอนแรก มันโทนสีส้มไป เราไม่อยากได้ เราเลยต้องรองพื้นสีขาวเพื่อทาสีไม้ให้มันอ่อนใหม่นะครับ โดยหน้าต่างที่เราติดเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้ง ที่เขาเรียกหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเปิดได้สุดเลยนะครับ แต่ว่าช่างยังไม่มา ทำขาให้เดี๋ยว ให้มันเสร็จทุกขั้นตอนช่างจะทำขาจะเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งคู่หน้าของเรา ส่วนให้ต่างๆแพนกล้องขึ้นไปดูโซนก็จะเป็นโซนนอร์ดิกนะครับ ของเราจะเป็นนอร์ดิกกึ่งผสมเนื่องจากตามใจตัวเอง แล้วเราจะเข้ามาดูประตูบ้านอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสีกระเบื้องที่เราเลือกมานะครับผมเดี๋ยวรอติดตั้ง ส่วนประตูฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูขนาดกว้างที่เราเลือกเอาแบบ สไลด์ออกซ้ายขวาหมดเลยนะครับ ต่างๆเชิญเข้ามา ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนการทำฝ้าทำอะไรอยู่นะครับผม ก็ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ซึ่ง เป็นสไตล์ของคุณผู้หญิงที่เขาอยากได้ของเขาเองนะครับผม
เคาน์เตอร์บาร์ซึ่งเป็นสไตล์
ตอนแรก ในแบบของเราไม่มีแต่ว่าก็คือเขาอยากได้แล้วก็ต้องตามใจเขาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ที่มีการเถียงกันอยู่นานว่าเราจะเอาระหว่างเตาแก๊สกับซิงค์อะไรที่จะไว้ตรงหน้าต่างดีปรากฏว่าความคิดเห็นของช่างก็ตรงกับแฟนผมนะครับ ตรงที่ว่าไม่ควรเอาเตาแก๊สมาไว้บริเวณหน้าต่างเนื่องจากจะเกิดความร้อนอะไรต่างๆออกซิเจนอะไรต่างๆมันก็จะทำให้หน้าต่างเสียหายในอนาคตก็เลยได้กลายเป็นซิงค์ล้างจานมาอยู่ตรงหน้าต่างแทน
ออกซิเจน พลังงานออกซิเจนมันทำให้ลุกไฟง่าย
ส่วนบริเวณเตาแก๊สที่เราจะติดตั้งก็จะอยู่โซนนี้ อันนี้กำลังก่ออยู่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเตาอมควันอะไรต่างๆ ส่วนโต๊ะนี้ ก็จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์บาร์ไว้ drink เบียร์ของเรา ก่อนที่เราจะพาขึ้นไปชมชั้น 2 มาดูชั้นล่างก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นส่วนที่เราเพิ่มเติมเข้ามาจาก EP ที่แล้วที่ไม่มี เพราะว่าเราได้ต่อเติมขึ้นมา ฝั่งนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำเป็นห้องนอนหรือห้องแต่งตัวหรือห้องนอนหมาต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีก่อน อันนี้ก็ขนาดกว้างพอสมควรที่เพิ่งต่อเติมกันเข้ามา หน้าต่างก็ มองเห็น ธรรมชาติสดชื่นนะครับผม ข้างบ้านเราก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ลมเย็นๆพัดโชยมายามเช้า มาดูส่วนไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้ มาดูขนาดห้องน้ำขนาด3 คูณ 3.5 เมตรนะครับ ไม่รู้จะใหญ่ไปไหนไม่รู้จะกว้างไปไหนเนื่องจาก การเข้าห้องน้ำก็เหมือนการปลดทุกข์เราก็เลยได้สร้างห้องน้ำขนาดใหญ่เอาไว้พักผ่อนโดยก็จะมีหน้าต่างบริเวณนี้จะติดตั้ง อ่างอาบน้ำก็จะเป็นอ่างอาบน้ำราคาไม่แพงนะครับเราก็จะเป็นก่ออิฐบล็อกขึ้นมาอ่างอาบน้ำชิ้นละ 2,000 กว่า ซึ่งจะเน้นประหยัดโซนนี้ก็จะเป็นโซนส้วมที่เราวางไว้ มีหน้าต่าง หนึ่งหน้าต่างมีหน้าต่างระบายด้านบนอีกหนึ่งหน้าต่างระบายแค่นี้ไม่พอนะครับยังมีช่องพัดลมระบายอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าต่างแทบเอาบริเวณห้องน้ำที่แทบจะนอนได้เลยทีเดียว มาต่างๆเรามาดูในส่วนของในบ้านต่อนะครับ ตรงนี้ตอนแรกเราว่าจะเป็นหลังบ้านสิ้นสุดแล้วแต่เนื่องจากเรามีงบประมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เลยต่อเติมออกไปตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็นแค่วงกบที่ไม่มีประตูนะครับ มา ดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ของเราอีกอย่างหนึ่ง โซนข้างล่างเราก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็เหลือแค่เก็บงานฝ้า และต่อเติมต่างๆห้องนี้ก็จะเป็น ห้องทึบของผมก็จะกลายเป็นห้องตัดต่อวิดีโอห้องเทรดหุ้นและห้องทำงานของผมและต่างๆนะครับผมหรือไม่ก็เป็นห้องเล่นเกม อันนี้ก็จะอาศัยว่าเราชอบความมืด เราก็จะใช้ไฟนีออนชอบสมาธิก็จะมีหน้าต่างแค่บานเดียวห้องนี้ก็จะเปิดแอร์ในการทำงานเราก็เลยไม่ต้องการอะไรมารบกวนต้องการความเงียบ ส่วนบันไดของเรามาดูชั้น2ที่เรามีการติดตั้งอันนี้ก็หน้าต่างบานแต่พื้นข้างหลังเริ่มติดตั้งเกือบ 100% แล้ว ในส่วนของชั้น2ของเรา ก็เราจะใช้แผ่น เขาเรียกว่าแผ่นบอร์ดความหนา15 มิลนะครับผมเอาไว้เป็นแผ่นรองพื้นชั้น2ก็เดี๋ยวเราจะมีการเสริมเหล็กอีกครั้งนึงเนื่องจากตอนที่เราทำตอนแรก ตัวคานเราบอกช่างว่าเราจะเอาไม้มาปู ช่างก็เลยได้ทำระยะห่างการเสริมเหล็กค่อนข้างพอสมควรเพราะว่าไม้มีน้ำหนักไม่หนักแต่ทีนี้เนื่องจากเราเอาแผ่นนี้มาน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นโครงสร้างเราแบกรับมากขึ้นเดี๋ยวช่างก็จะต้องเสริมคานข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวฝ้าติดหลังคาที่เราตั้งใจให้มันเป็นก็คือ ฝ้าแบบมีฟอยล์นะครับเนื่องจากช่วงหน้าหนาวหรืออะไรก็ตามแต่ ฟอยล์กับหลังคาเหล็ก PK มันจะเกิดน้ำค้างเกิดขึ้นทำให้เกิดสนิมขึ้นแน่นอนดังนั้นสิ่งที่เราจะป้องกันอากาศป้องกันอะไรได้ดีผมก็เลยเลือกฝ้าที่มีฟอยล์เพื่อเป็นการสะท้อนความร้อนสะท้อนความชื้นอะไรต่างๆออกไปนะครับผมโดย จะใช้แค่โซนนี้ส่วนข้างล่างเราก็จะใช้เป็นฝ้าธรรมดาเนื่องจากเราเน้นประหยัดงบประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นการเจาะฝังหลุม บ้านคร่าวๆก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วคาดว่าใช้เวลาน่าจะไม่เกิน 2 เดือนน่าจะเสร็จ 100% ของเราก็ขอจบคลิป EP นี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนบ้านเสร็จเลยนะครับผมขอบคุณครับ